มีคำถามว่าอยากไปแต่งงานที่ไหน ผมเลยบอกว่าบนดวงจันทร์ ก็เลยใช้ชื่อว่า To the Moon ในวันนี้ อะไรนะฮะ เอ้าแล้ว มีแบบชุดเจ้าสาวเจ้าบ่าวมาไหม แบบว่าแบบเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวอะ มีไหม มีไหมฮะ เฮ้ยแต่ผมเคยอ่านอันนึงว่าแบบจะแต่งชุดเจ้าหญิงหรืออะไรสักอย่างอะ สักคนหนึ่งสักเคยเห็นอยู่ว่าแบบจะแต่งมาในงานแฟนมีต เอ้ยงานรับปริญญาเออใช่ขอโทษครับ เป็นมุกเป็นมุก <laughs> แล้ว ง่วงกันหรือยังฮะ อ๋อยังไม่ง่วง เดี๋ยวรอปิงก่อนนะครับผม คุยเป็นเพื่อนผมก่อนนะ ชวนคุยไม่เก่งเหมือนกัน <laughs> แต่อยากคุยด้วย ครับ อะไรนะฮะ